สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมวิทย์ วชิรวิทย์ อุดอิน Mr. Deaf International Thailand 2022
ดิฉันเมรี่ เมธาพร คมขำ Miss Deaf International Thailand 2022
ในโลกที่เครื่องมือสื่อสารพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง
ก็มักมีผู้ที่ไม่หวังดีใช้ประโยชน์จากความสะดวกสบายนี้ในการหลอกลวงบุคคลอื่นให้หลงเชื่อ โดยวิธีการที่แตกต่างกันออกไป ทั้งจากข้อความทางไลน์ SMS หรือแม้แต่การโทรศัพท์พูดคุยกัน และวันนี้เราสองคนก็จะมาแนะนำวิธีการป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของทางอิเล็กทรอนิกส์กันค่ะ 1. การป้องกันตัวจากภัย SMS มิจฉาชีพจะส่งข้อความมาหาเราโดยอ้างตัวว่าเป็นธนาคารหรือหน่วยงานต่างๆ พร้อมส่งลิงก์ปลอมให้เรากดเข้าไปเพื่อลงทะเบียน หรือให้เราแอดไลน์เพื่อหวังขโมยข้อมูลสำคัญ ให้โทรศัพท์ตรวจสอบกับธนาคารหรือหน่วยงานนั้นโดยตรง ผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่เชื่อถือได้
2. การป้องกันตัวจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีวิธีการหลอกลวงหลายรูปแบบดังนี้ 1. โทรศัพท์มาหลอกว่าได้รับรางวัล โดยให้คลิกลงทะเบียนเพื่อรับรางวัล แต่กลายเป็นเข้าสู่เว็บพนันออนไลน์
2. โทรศัพท์มาหลอกว่าบัตรเครดิตมียอดค้างชำระ แต่เป็นการใช้จ่ายในต่างจังหวัด โดยจะมีการต่อสายไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคารที่อุปโลกขึ้น จนเกิดการหลงเชื่อและโอนเงินไปให้มิจฉาชีพ
3. โทรศัพท์หลอกว่าได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลเพื่อล้วงเอาข้อมูลส่วนบุคคล
4. โทรศัพท์มาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร แจ้งเหยื่อว่าไม่ได้ยื่นภาษีของปีนั้นๆ โดยบอกว่าจะตรวจสอบให้ พร้อมส่งลิงก์ให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลและบอกรหัส OTP 5. โทรศัพท์มาอ้างตัวว่าเป็นบริษัทประกันภัย โดยยื่นข้อเสนอกรมธรรม์สุดพิเศษ เพื่อล่อลวงให้เราสมัครและยอมกรอกข้อมูลส่วนบุคคล 6. ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ DSI หลอกล่อให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันป้องกันการฉ้อโกงเพื่อขโมยข้อมูลส่วนบุคคล หรือหลอกให้เราโอนเงินออกจากบัญชี 7. โทรศัพท์มาหลอกว่ามีงานให้ทำ อ้างว่ารายได้ดี ไม่มีข้อผูกมัด ก่อนชักจูงเข้าสู่วงการพนันออนไลน์ 8. อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ กล่าวหาว่ามีการส่งพัสดุผิดกฎหมาย เพื่อข่มขู่ให้เราโอนเงินเพื่อเคลียร์คดี
9. หลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อ โดยโน้มน้าวให้กู้เงินก่อน หลอกให้โอนเงินค่าธรรมเนียม และ 10. หลอกล่อให้ดาวน์โหลดแอป TeamViewer Quick Support ซึ่งเป็นแอปที่สามารถควบคุมหน้าจอมือถือของเราได้ ก่อนจะแอบโอนเงินออกไปในที่สุด
หรือจะใช้หลัก 5 อย่าในการป้องกันก็ได้ค่ะ อย่ากด อย่าเชื่อ อย่าบอก อย่าคุย อย่าโอนเงิน และหากใครพบแก๊ง call center พบมิจฉาชีพหลอกลวง สามารถแจ้งเบาะแสได้เลยค่ะ